ตอนนี้ผมก็มาถึงอุทยานแห่งชาติภูผายลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปอีก 700 เมตรนะครับ ก็จะถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาตินะครับ ถ้าใครจะมาอุทยานแห่งชาติภูผายล ถ้าขับรถมาจากอำเภอเขาวงนะครับ ถ้าปัก GPS ไปที่อุทยานแห่งชาติภูผายลเนี่ย มันจะพาไปอ้อมนะครับ มันจะพาไปอ้อมเส้นดงหลวงมุกดาหารเลยนะครับ โชคดีที่ผมเจอแยกแล้วผมก็เอะใจขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะทำไมมันต้องไปมุกดาหาร เพราะว่าอุทยานเนี่ยอยู่ในเขตของสกลนครใช่ไหมครับ อยู่ของในเขตของอำเภอเต่างอย ผมก็เลยโทรไปที่ อุทยานนะครับ เขาบอกว่าให้ปักหมุดมาที่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูผายลนะครับ ต้องโทรมาถามที่อุทยานแห่งชาติก่อนนะครับ ไม่งั้นโอ้โหไปอ้อมไกลมากเลยนะครับ น่าจะเสียเวลาเป็นชั่วโมงแบบ 60-70 กิโลเลยนะครับ แนะนำเลยนะครับ ถ้าใครจะมาที่อุทยานแห่งชาติภูผายลนะครับ ให้โทรมาเช็คกับที่เจ้าหน้าที่อุทยานก่อนนะครับ ไม่งั้นจะไปเสียเวลานะครับ นี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าจะทันสแตมป์พาสปอร์ตหรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าน่าจะทันเพราะว่าให้พี่เขารอนะครับเดี๋ยวเราไปลุยข้างในกันเลยนะครับ สวัสดีครับสแตมป์พาสปอร์ตตรงนี้ได้ไหมครับ โอเคครับ นี่นะครับเราก็มาถึงภูผายลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมน้ำตกนะครับ น้ำตกอะไรนะครับพี่ น้ำตกผาผึ้ง น้ำตกลากไทรนะครับ เข้าไปอีกประมาณ 500 เมตรนะฮะ โอ้มีน้ำตกหลายน้ำตกเลยเหรอครับ ถ้าใกล้ๆสุดคือน้ำตกอะไรครับ อ๋อมีน้ำสวยเลยใช่ไหมครับตอนนี้อ๋อ เดี๋ยวไปลุยน้ำตกกันเลยนะครับ ก็เมื่อสักครู่พี่ๆเจ้าหน้าที่เขาแนะนำให้ไปเที่ยวน้ำตกนะครับเพราะตอนนี้ น้ำตกมันมีหลายจุดแล้วก็น้ำเยอะทีเดียวนะครับเขาก็เลยแนะนำให้ไปชมน้ำตก เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าอ่างเก็บน้ำเนี่ยก็วิวสวยเหมือนกันนะครับถ้าพระอาทิตย์ตกดินเนี่ย แนะนำเลย แต่เหมือนจะมาผิดทางนะครับ ต้องไปตรงไหนเนี่ย หลังจากที่เราจอดรถบริเวณนี้แล้วนะครับ เราก็ จะต้องสตาร์ทเดินจากจุดนี้นะครับ ตรงอ่างเก็บน้ำห้วยหวดนะฮะ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าจะมีน้ำตกเนี่ยไล่กันเป็นชั้นๆๆไปเลยนะครับ แล้วก็ไม่ไกลกันมากนะครับ ชั้นไกลสุดเนี่ยรู้สึกจะประมาณ กิโลนิดๆนะครับ แต่ถ้าใกล้สุดเนี่ยเหมือนจะ 400 เมตรนะครับ แล้วก็ ไล่ๆกันไปเลยนะครับ แต่ว่าชื่อน้ำตกเนี่ยผมจำไม่ได้ละว่ามีชื่อว่าอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวเราไป ชมด้วยกันเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยหดนะครับ เดี๋ยวขากลับนะครับ เราจะมาแวะตรง มุมนี้นะครับพระอาทิตย์น่าจะตกสวย บริเวณนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่างเก็บน้ำห้วยหดนะครับ ก็จะมีศาลาที่พักนะครับ เป็นระยะระยะ นี่นะครับ จุดแรกนะครับ น่าจะเป็นน้ำตกธารน้ำใสนะครับ ก็จะมีลานดุสิตา น้ำตกรากไทรย้อย น้ำตกผาผึ้ง แล้วก็ชั้นสุดท้ายน้ำตกคำน้ำสร้างนะครับ แล้วก็จะมีดอกไม้ป่าสร้อยสุวรรณาดุสิตามณีเทวานะครับ ไม่รู้ตอนนี้จะมีหรือเปล่า เดี๋ยวไป ดูด้านในกันเลย เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ผมมาที่นี่นะครับ เซอร์ไพรส์มากไม่คิดว่าจะมีน้ำตกหลายๆชั้นขนาดนี้ ตอนแรกก็กะว่าจะมาสแตมป์พาสปอร์ตเฉยๆนะครับ แต่มาแล้วเราก็ต้องเอาให้คุ้มนะฮะ จุดนี้ก็จะร่มรื่นหน่อยนะครับ โอ้โห หินเยอะเลยนะครับชั้นนี้ โอ้ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่มีดอกดุสิตานะครับนี่สีม่วงสวยมากๆเลยนะครับ ขึ้นตามธรรมชาติเลยนะครับคล้ายเขาจะคล้ายๆดอกเทียนนะครับ นี่นะครับน่าจะเป็น ตระกูลเดียวกับดอกเทียนนะครับก็มีฝักดอกเหมือนกันเลยนี่นะฮะ โอ้สวยเลยนะครับเยอะเลยนะครับนี่ ยาวไปนู่นเลยนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้ก็กระจายนะครับ โอ้ตรงนี้เยอะมาก ตรงนี้เป็นดงเลยนะครับ นี่นะครับใช่หมดเลยนะครับนี่ สีม่วงนี่คือใช่หมดเลยนะครับ นี่โอ้โหสวยมาก นี่ก็ใช่นะครับนี่ เยอะมากๆ นี่นะครับ เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปทางนี้นะครับไป ชมน้ำตกธารน้ำใสนะครับแล้วก็น้ำตกผาผึ้งนะครับ เดี๋ยวขากลับเราค่อยไปชมน้ำตกรากไทรย้อยนะครับเพราะว่า เหมือนน้ำตกรากไทรย้อยเนี่ยจะอยู่ฝั่งที่พระอาทิตย์ตกดินนะครับ มุมนั้นน่าจะสวยต้องอีกสักพักนะครับ ตอนนี้แสงยังจ้าๆอยู่เดี๋ยวเราไป ชมน้ำตกฝั่งซ้ายมือกันก่อน แล้วก็ไปชมลานดุสิตานะครับตรงนั้น ก็น่าจะมีดอกดุสิตาเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่า ชื่อว่าลานดุสิตาเนี่ยน่าจะมี ดอกดุสิตา ไม่น้อยทีเดียว เดินหอบแล้วนะครับ โอ้ทุกคนตรงนี้ก็ มีดอกดุสิตาเยอะมากๆครับนี่ดูดิ เต็มเลยครับ นี่นะครับดอกก็จะคล้ายๆดอกเทียนเลย แล้วก็นู่นเลยครับหนึ่งทางยาวริมทางเดินมีหมดเลยนะครับ ว้าว และตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกธารน้ำใสแล้วนะครับ เป็นน้ำตกชั้นแรกนะครับที่อยู่ใกล้ๆ อ่างเก็บน้ำห้วยหวดนะครับ จุดนี้ก็ มีน้ำไม่เยอะนะครับแต่ว่า ก็น่ารักดีนะครับ ว้าว นี่นะครับ โอ้จริงๆ ถ้าเอากางเกงขาสั้นมาด้วยเนี่ยจะลงเล่นเลยนะครับเนี่ย คงเย็นทีเดียว นี่ครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านบนนะครับ นี่ โอ้ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินจากน้ำตกธารน้ำใสเพื่อไปยัง น้ำตกอีกที่นึงนะครับ แต่จำไม่ได้ละ ว่าเป็นน้ำตกอะไรนะครับ ตอนนี้เราจะน่าจะเดินผ่าน ลานดุสิตานะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อู้มีดอกอะไรด้วยครับ สวยมากเลย หอบเลยนะ อู้ สวยมาก น่าจะเป็นตระกูลเดียวกันกับ ดอกบานเย็นไหมครับนี่เนาะ เนี่ยสวยมาก โอ้ดูดิทุกคนโอ้ อันนี้ดอกเหลืองๆนี่นะครับนี่เห็นไหมครับ ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วเมื่อกี้ นี่นะครับเห็นไหมฮะ นี่ เยอะมากเลยนะครับเนี่ยเขาจะเหมือน ต้นเขาจะเหมือนต้นสนปฏิพัทธ์เลยครับนี่เห็นไหมครับ โอ้ สวยมาก นะครับเยอะมาก แล้วตอนนี้แสงกำลังลงแบบสวยมากๆเลยอะ นี่นะครับนี่ให้ชม เยอะมากแต่ดอกก็จะเล็กๆหน่อยนะครับนี่ แล้วก็จะมีดอกอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเนี่ย ดอกสีม่วงๆนะครับเป็นต้น นี่นะครับ ไม่รู้ชื่ออะไรเหมือนกัน โอ้ บรรยากาศดีใช้ได้เลยนะฮะ นี่นะครับ ก็จะมีฝักด้วยนะครับเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับขวามือเรา โอ้นี่นะครับทุกคนแสงกำลังสวยเลย นี่ ร่มรื่นมากๆแต่ยังไม่ถึงน้ำตก ชั้นที่2เลยนะครับไม่รู้ว่าจะอีกไกลไหม จากในแมปเนี่ยมันจะห่างกันแค่แบบ 300-400 เมตรนะครับ แต่ว่าก็ยังเดินไม่ถึงเลย แต่ขออย่างเดียวนะครับ อย่าหลงป่าแล้วกัน <laughs> อย่าหลงทางแล้วกันนะฮะ แต่คิดว่าไม่หลงนะครับ เพราะว่าเนี่ยนะครับ ถนนหนทางก็ชัดเจนนะครับ โอ้แนะนำเลยนะครับ ถ้าใครมาเที่ยวที่สกลนครนะครับ หรือว่ามุกดาหารเนี่ย บริเวณนี้ก็จะเป็นรอยต่อมุกดาหารกับสกลนครนะครับ เป็นรอยต่ออำเภอดงหลวงกับอำเภอเต่างอยนะครับ ของสกลนคร แต่ถ้ามาก็แนะนำให้มาช่วงนี้นะครับ ช่วงที่พระอาทิตย์จะตกดินนะผมว่าเนี่ยแสงสวยมากเลยทุกคนดูดิ แสงสวยมากแล้วพอเรา เดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติใช่ไหมครับ เสร็จแล้วขากลับเนี่ย เราก็แวะไปถ่ายรูปตรง อ่างเก็บน้ำห้วยหดนะครับ ไปชมพระอาทิตย์ตกดินตรงนั้นนะครับ น่าจะแบบพอดีเลย เพราะว่าถ้ามาช่วง เที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนี่ยน่าจะร้อนเหมือนกัน ตอนนี้เราก็มาถึงสะพานออมสินแล้วนะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นจุด ชมน้ำตกอีกที่หนึ่งนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าน้ำตกอะไร อ๋อ ตรงนี้ก็คือน้ำตกผาผึ้งนะครับ น้ำจะลึกประมาณ 6 เมตรนะครับนี่ ตรงนี้ก็จะมีสะพานนะครับ ว้าว สวยมากทุกคน นี่เราพระอาทิตย์กำลังตกดินเลย โอ้เหมือนตรงนั้นมีหาดด้วยนะครับ เห็นไหมครับ มีหาดไหลลงไปยังอ่างเก็บน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำทาลำธารนะครับน้ำตกเล็กๆอุ้ยน่ารักดี สวยเลย เดี๋ยวเราเดินลงไปทางนู้นนะครับ ว่าจะเป็น น้ำตกอะไรอีกนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึง ตรงน้ำตกผาผึ้งแล้วนะครับแต่ถ้าอยู่มุมนี้อาจจะไม่เห็นน้ำตกนะครับ ต้องมองจากด้านบนนะครับ ตอนแรกผมกล่าวว่าเดินลงมานะครับนึกว่าจะมีหาดตรงนี้นะครับ แต่ว่าหาดมันก็ขึ้นไปไม่ได้นะครับ ก็จะเห็นแค่มุมพระอาทิตย์ตกนะครับ สรุปดอกเหลืองๆที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือดอกสร้อยสุวรรณานะครับ เยอะมาก นี่นะครับเหมือนพรมเลยครับ เขาคล้ายๆกล้วยไม้ดินนะครับ แต่ดอกเขาจะเล็กๆหน่อย เดี๋ยวเราจะไปชมน้ำตกรากไทรย้อยนะครับ ป้ายเขาบอกว่าเดินไปประมาณ 200 เมตรนะฮะ โอ้แสงกำลังสวยเลยทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกรากไทรย้อยแล้วนะครับ เราก็จะพาเพื่อนๆมาชมมุมนี้นะครับ สวยมากทุกคนดูดิ แสงสวยเลยอะ นี่นะครับ โอ้ตรงนี้เป็นหน้าผานะครับ ก็คือน้ำตกเขาก็จะไหลลงมาแล้วก็ ไหลลงไปยังอ่างเก็บน้ำห้วยหวดนี่นะครับ ว้าว นี่นะครับทุกคน ก็คือน้ำตกเขาจะไหลลงมายังรากทรายย้อยนะครับ สมชื่อเลยนะครับ ร่มรื่นมากนะครับ ริมนี้ก็จะเป็น อ่างเก็บน้ำนะครับ บรรยากาศดีมากทุกคน ว้าว พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเลยนะครับ นี่โอ้โหบรรยากาศดีมากๆ บริเวณนี้ก็จะเป็น หน้าผานะครับ ที่จะเชื่อมต่อกับ น้ำตกรากไทรย้อยนะครับ แล้วก็จะมี ดอกไม้ป่านะครับ น่าจะเป็นดอกเทียนป่า เยอะเลยนะครับ ขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินลงไปยังน้ำตกรากไทรย้อยนะครับ พาเพื่อนๆมาชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ที่ อ่างเก็บน้ำห้วยหดนะครับ ภูผายลนะครับ นี่โอ้โหบรรยากาศดีมากเพื่อนๆ สวยมากๆ